ที่นี่ก็จะมีพวกหมูป่า ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ผมมีโอกาสมา ทำ ที่พักนะครับ กลางป่ากับพ่อตานะเพื่อนนะ นี่ยุงเยอะมากครับผม ตอนนี้เราทำไปได้ระดับหนึ่งแล้วนะ ทำบนเถาวัลย์เลยนะเพื่อนนะ นี่เถาวัลย์ครับผม นี่เป็นเครือเถาวัลย์ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะ จักตอกนะเพื่อนนะเพราะว่าตอกที่เราเอามาเนี่ยมันไม่ค่อยแข็งแรงนะมันเป็นตอกเก่าปีที่ผ่านมา เราก็เลยจักกันใหม่พ่อก็เลยจักให้เนาะ นี่ ตอกก็เป็นประมาณนี้นะครับผม เนี่ยเดี๋ยวเราก็เอามาใช้ในการที่จะ เอามารัดนะครับผม ทำให้ที่นี่แข็งแรงนะ แต่ตอนนี้ยุงเยอะมาก <laughs> ยุงเยอะจริงๆนี่เดี๋ยวเราก็จะทำข้างบนนี้นะ ปูพื้นอะไรให้เรียบร้อยข้างบนนี้ มานี่เลยครับ นี่ นี่ครับผม ตอนนี้เราทำเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะเพื่อนนะ นี่ ข้างบนก็จะกางไฟชีตแต่กางไม่เสร็จนะเพราะว่าตอนนี้ควันข้างล่าง <laughs> ขึ้นไปแบบ ทำให้ ลมมัน ควันมันไม่ยอมไปไหนนะเพื่อนนะ มันก็เลยต้อง ลงมาก่อน นี่ เราเอาน้องหมามาด้วย 3-4 ตัวนะเพื่อนนะ นี่ เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงเห่านะไม่แน่จะเจอสัตว์ป่าหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่นี่ก็จะมีพวกหมูป่ามีไก่ป่า นะครับเยอะพอสมควรเหมือนกันนะ นี่ เถาวัลย์นี่สวยมากครับผม ที่พักบนเถาวัลย์นะผม นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับผม แต่ยังไม่เสร็จนะเพื่อนนะเดี๋ยวเราจะต้องรอปูพื้น ก่อน โอ้โหเพื่อนๆคิดว่าจะเสร็จนะแต่ไม่เสร็จครับผม <laughs> คือตอนนี้เราทำได้ประมาณนี้ก่อนจริงๆนะเพราะว่าตอนนี้หิวข้าวมากแล้วก็ตอนนี้เราทำอาหาร นะครับแล้วก็ย่างหมู ทำ มีมาม่ามีไข่อะไรด้วยเนาะ นี่ ก็ ประมาณนี้นะครับผม อยากให้เพื่อนๆดูธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็ได้ยินเสียง ธรรมชาติอะไรต่างๆนะ นี่เป็นเถาวัลย์นะครับผม นี่เลย นี่ก็จะเป็นป่าไผ่นะ มองไปข้างบนนู้นนะครับ ก็จะเป็นยอดดอยนะเพื่อนดู ไม่แน่ใจเพื่อนเห็นไหม อากาศโล่งมากครับตรงนี้ ถ่ายเทดีเลยนะครับผม เป็นพวกไม้ไผ่นะครับ ไม้ข้าวหลามนะฮะ